สวัสดีครับมากับผมแล้วนะครับในรายการ Going Chase วันนี้เราอยู่กับเกม Delivery Simulator นะครับวันนี้พักเรื่องไอ้พักทัวร์แมปไปก่อนนะครับ เอส ซี พี สามศูนย์แปด มาแน่ น่าจะคลิปน่าจะอันนี้แหละ เดี๋ยวโค้ด ห้าสิบห้าเค ไลท์เหรอ เดี๋ยวผมลองใส่โค้ดดูแล้วกัน เอา เอา นี่โอเคครับได้แล้ว อ้าวโค้ดไม่ถูกโดนเกมหลอก โอเค มานะครับนี่มาต่อแล้ว เราจะลองมาต่ออีก ห้าสิบห้า เคไลท์ S ได้ไหม ไม่ถูกโดนเกมหลอก หรือว่าต้องแบบนี้ ทำยังไงก็ไม่ได้ โอเคไม่เอาแล้วไม่เอาคูณแล้วครับโอเคเล่นปกติดีกว่า อันนี้มันเล่นยังไงอะ เอ้ยเจ๋งดีเจ๋งเป็นเกม Delivery เหรอเนี่ย ชอบชอบชอบผมชอบเกมแนวนี้ ถ้าเป็น simulator เนี่ยสนุก แท็บ น่าเก็บนะ อ๋อไม่ให้อีกอีกอ๋อเนี่ยต้องมา warehouse ก่อน โอ้ต้องสร้าง tycoon ของผมอ๋อ สนุกอ่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าวางเลย นี่ โอเค เข้าใจแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวอันนี้คืออะไร อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่มั้ง รีบหยิบของเลยหยิบของก็หยิบของหยิบ เอาหยิบอีกไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรถมันก็จะมารับของผมไป อ๋อ ตอนนี้มีภาคต่อแน่นอนนะครับเนี่ย ตอนนี้มีภาคต่อแน่นอน เฮ้ยเดานะยังไงก็ต้องมีภาคต่อ ตอนนี้จะพยายามลงคลิปเยอะๆเลยครับจะได้เอาภาคต่อๆมา โอเค อ่ะเรียบร้อยการบักวิ่งเร็วมาแล้วนะครับ บักวิ่งเร็ว ก็คือ เดี๋ยวนะ เอ้า ต้องมา Delivery เองอีก เนี่ย ขับไม่ได้อีก โอ้ย ในตัวเลยเนี่ย <laughs> รถ รถเป็นอะไร รถเอา ขับยากมาก อ๋อ เข้าใจแล้วนะครับ ขับแบบไหน ขับแบบนี้นี่เอง โดยชนบ้านใครเขาอีกเนี่ย เราถอยก่อนนะครับ ถอย แล้วก็กดเลี้ยว แล้วก็กด อ้าว เอ้า อะไรเนี่ย โอเค ร้านนี้เดี๋ยวขอออกจากไอ้ร้าน เดี๋ยวขอออกจากไอ้คนนี้ไปส่งคนนี้ก่อนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วอะไรต่อ อันนี้คือ อ๋อ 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 ไปซื้อของนอกจากไอ้ร้านด้านนี้ นี่เกมก็เจ๋งดีนะเนี่ย เอ้า ต้องไปส่งอีกเหรอเนี่ย มันจะพังอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ขับยากกว่าคาคเชอร์อีกนะครับเนี่ย แบบอันนี้ขับยากกว่าแมปคาคเชอร์อีก แต่ตอนนี้ก็อยากมีโดรนไปส่งของนะ สนุกดีโดรน อ๋อ มันโตกลายเป็นความเร็ว โอเค ออกก่อน เสร็จแล้วก็ส่งของอีกอย่างหนึ่ง อีกกล่องหนึ่ง แต่อย่าฟ้ากลับมาที่เดิมนะ นี่ไงเงิน เสร็จแล้วก็ที่สุดท้าย โอ้ ที่สุดท้ายอยู่ไกลมากครับ มาส่งที่สุดท้ายก่อน เรียบร้อยก็ยังไงต่อ แล้วก็กลับเหรอ เอามีโซนอื่นอีกเหรอเนี่ย เอาชนไปชนมาเงินหมื่นเฉยเลยนะครับ เราขอไปซื้อตรงของก่อน <laughs> ชนไปชนมาเงินเยอะ ไอร้านนี้ช่วยอะไรได้ skin โอ้ ไม่สุ่ม skin ได้ไหมเนี่ย เอาวีชาย อันนี้ห้าขีโอ้ไม่แต่แพงๆ อ่ะผมกลับมาตรงนี้ก่อนแล้วมันจะซื้อไอ้พวกสิ่งของไอ้พวกนี้ยังไงอะ หรือว่ามันต้องไปคุยกับไอ้ A B C D นี่ แอดบ็อกอะอะไรอะ ไอ้ทางนี้ห้ามเข้าแล้วมันก็จะร่วง จะเป็นที่ที่กล่องไหลออกมา เราขอวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ เทคบล็อกเลย งั้นถ้าหยิบอีกบล็อกหนึ่งล่ะ ถ้าหยิบอีกบล็อกหนึ่งล่ะ เอาทำไม่ได้ สเปซอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้นะครับ เอาใหม่ แต่ที่มันซื้อ เนี่ย store ก็อยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ store hard แพงมาก เซอร์เรียลเนี่ย อ๋อ โอ้ ยากมาก โอเค ก็ต้องฟาร์มต่อไปนะครับ ผมจะข้ามตอนเงิน สี่เค เลยแล้วกัน คลิปนี้ก็ไม่เอาถึงสี่เท่านั้นแล้วกัน คิดว่านี่มันเยอะแน่ แต่ยังไงมี part ต่อแน่นอนนะครับแบบนี้ ก็ต้องรอ โอ้ชนรถหายเลย แต่ไม่ถึง สี่เค หรอก ผมไม่ฟังถึง สี่เค หรอกลำบาก ได้ความถึง สี่เค นี่มันลำบาก ไม่ฟาร์มหรอก เดี๋ยวหยิบกล่องก่อน เดี๋ยวฟังรอบนี้เสร็จก็พอเลยนะครับ ขอแค่รอบนี้เสร็จก็พอคลิปนี้แค่มารีวิวเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่พอตัวแบบนะครับ แค่รีวิว เดี๋ยวพาร์ทชอบคลิปนี้ก็น่าจะมาตอน ที่ผมเล่นตันเลย ถ้าหยิบบล็อกออกมาเราก็ขึ้นรถ เกมกันด้วย อ้าว teleport เลย แล้วร้านด็อกเตอร์วันคือร้านอะไร อ๋อ โดนเขามาจากนี่นี่เอง อ๋อเรื่องเขาโดนมาจากไหน แต่ก็ต้องขับรถไปส่งของอยู่ดีนะครับ นะเขาขับโดรนไปส่งของกันเลยนะครับ เจ๋งดี เล่นซิลบล็อกอ๋อ มันมีการ drop ของไอ้ชื่อว่าบล็อกเลบล็อกแล้ว ขอดูหน่อยแล้วกันว่าจะ drop ที่ไหน เรียบร้อยมันน่าจะอยู่โซนนี้นะครับ ก็คุณเขาเชื่อนะนี่คือพังเละหมดแล้ว ในคาเชอร์นี้นะครับเดี๋ยวคือพังเละหมดแล้ว ผมจบคลิปนี้ไว้แค่นี้